ถ้าคุณไม่เคยเข้าใจวิธีการ manage เงิน ถึงวันนี้คุณจะรวยแค่ไหน ถ้าเกิดเกิดวิกฤตอีกครั้ง สุดท้ายคุณจะกลับมาจนอยู่ดี คนบางคนเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะมีเงินเก็บสำหรับหลังเกษียณได้ ถ้าเกิด สามสิบ สี่สิบ คุณยังไม่เริ่มเก็บเพื่อเงินเกษียณของคุณ เพื่อมองหาการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ คุณจะเป็นคนแก่ที่น่าเศร้ามาก เพราะคุณจะต้องทำงานหลังขดหลังแข็งไปจนสิ้นชีวิต สวัสดีครับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Money Six Pack จัดการเงินให้ฟิตเพื่อพิชิตความสำเร็จนะฮะวันนี้มีสิ่งที่อยากจะเล่าให้หลาย ๆ คนฟังนะครับรู้วิธีการที่ทำให้ตัวเองเนี่ยร่ำรวยขึ้นก่อนอายุ สามสิบ หรือใครที่อายุเลย สามสิบ แล้วนะกลับมาลอง checklist ดูซิว่าฉันมีอะไรขาดตกบกพร่องไป แล้วก็รู้สึกว่ายังขาดตรงนี้ต้องเติมตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรามาช่วยกันนะครับมาดูมาเติมเต็มกัน เพื่อทำให้คุณเนี่ยนะครับสามารถประสบความสำเร็จนะฮะในการทำธุรกิจของคุณในการใช้ชีวิตของคุณให้ร่ำรวยกันทุกคนดีไหม ต้องออกตัวก่อนว่าตัวผมเองเนี่ยนะส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับก็ทำเงินล้านหรือค้นพบกับคำว่าร่ำรวยเนี่ยนะครับตั้งแต่สมัยแบบยังเรียนมหาลัยอยู่ปีสองปีสามอะถ้าใครเคยฟังประวัติผมนะคุณคงรู้อยู่แล้วว่าผมทำธุรกิจมือถือใช่ไหมฮะแล้วตอนที่เราทำธุรกิจมือถือเนี่ยนะฮะตอนนั้นเนี่ยเราก็เป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะฮะชีวิตเราแบบโอ้โหชีวิตผมแบบอู้ฟู่มากอะนะฮะแบบสำเร็จมากๆอู้ฟู่มากๆใช้เงินเยอะมากๆแล้วก็มาถึงจุดที่ธุรกิจมันไม่เหมือนเดิมพอธุรกิจไม่เหมือนเดิมเนี่ยทุกอย่างมันก็ตกลงมันก็แย่ลงวันนี้คุณลองดูก่อนวันนี้คุณอาจจะเคยประสบความสำเร็จแบบผมในอดีตก็ได้และสุดท้ายอยากจะกลับมารวยใหม่ทำไมมันถึงทำไม่ได้วะคลิปนี้มีคำตอบและคลิปนี้จะบอกทุกเหตุผลเลยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณถึงไม่สามารถ success ได้เหมือนเดิมหรือไม่สามารถ success ได้มากกว่านี้ผมจะมาบอกห้าอย่างด้วยกันนะครับ อย่างที่หนึ่งเป็นเรื่องพื้นฐานแต่คุณจะต้องทำและต้องทำให้ได้คือการทำงบการเงินครับผมบอกเลยนะฮะเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องที่โคตรสำคัญมากๆเพราะคนหลายๆคนไม่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการทำงบการเงินคนไทยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้จักเรื่องนี้และในโรงเรียนไม่มีสอนงบการเงินส่วนบุคคลทำไม่ได้และจะนับภาษาอะไรกับการทำงบบริษัทจริงไม่จริงบางคนทำงบบริษัทได้แต่ไม่สามารถทำงบส่วนบุคคลได้ผมไม่ได้เถียงนะวันนี้ใครจะร่ำรวยมากๆนะแต่คุณเชื่อผมเถอะว่าถ้าคุณไม่เคยเข้าใจวิธีการ manage เงินและไม่เคยทำงบการเงินถึงวันนี้คุณจะรวยแค่ไหนถ้าเกิดเกิดวิกฤตอีกครั้งสุดท้ายคุณจะกลับมาจนอยู่ดีผมกล้าใช้คำนี้เพราะผมเคยผ่านมาแล้วเพราะคนที่ไม่เข้าใจเรื่องโฟลว์การเงินคนที่ไม่รู้ว่าเงินของตัวเองอยู่ตรงจุดไหนบ้างคนที่ไม่รู้วิธีการลงทุนคนที่ไม่เข้าใจวิธีการบริหารเงินมักจะทุ่มแล้วก็ใส่ไข่ในตะกร้าใบเดียวครับพอใส่ไข่ในตะกร้าใบเดียวเกิดอุบัติเหตุตะกร้าแตกพังทั้งหมดทุกอย่างเท่ากับศูนย์จริงไม่จริงหรือบางคนใส่ตะกร้าหลายตะกร้าแต่ไม่รู้วิธีการ manage ไม่รู้จักวิธีการบริหารความเสี่ยงสิ่งที่เกิดขึ้นคือเงินที่มันอยู่ในตะกร้าแต่ละตะกร้าอาจจะมลายหายไปสิ้นเลยก็ได้ถ้าคุณไม่มีความฉลาดทางการเงินหรือ financial ไอ คิว เพราะผมรู้ว่าคุณก็รู้ครับว่าเรื่องการเงินเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆและถ้าเกิดวันนี้คุณไม่จัดการเงินสุดท้ายเงินก็จะจัดการคุณคนหลายคนไม่เคยบริหารไม่เคยจัดการแล้วก็บอกว่าพ่อหนูไม่มีหนูยังไม่ต้องบริหารก็ได้มึงไร้สาระมากเลยครับคุณจำเป็นต้องบริหารเพื่อให้มันมีเพราะถ้าเกิดคุณไม่บริหารคุณจะไม่มีทางมีมันได้มากครับหรือวันหนึ่งที่คุณมีมันได้มากสุดท้ายธุรกิจมันเปลี่ยนแปลงไปคุณจะต้องทำไมฮะกลับมาบริหารจัดการเงินอยู่ดี อันที่สองที่ผมอยากบอกว่าให้คุณเนี่ยนะฮะจะต้องไปเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เลยใช้วิธีการทำง่ายๆเลยคือรายรับรายจ่ายครับข้อที่สองครับเริ่มทำรายรับรายจ่ายใครเคยเป็นบ้างครับพอถึงสิ้นเดือนแล้วบอกว่าไม่รู้เลยอ่ะไม่รู้ว่าเงินใช้ไปกับอะไรบ้างอ่ะเคยไหมเฮ้ยเงินกูไปไหนวะอยู่ๆก็หายไปหมดเลยใครเคยเป็นแบบนี้บ้างถ้าคุณยังมีความคิดแบบนี้อยู่แสดงว่าคุณไม่เคยวัดแล้วก็นับเงินในกระเป๋าของคุณได้และการที่คุณไม่นับไม่วัดเงินในกระเป๋าคุณได้หมายความว่าคุณจะไม่รู้เลยว่าเงินของคุณมีอยู่ในกระเป๋าเท่าไหร่มีอยู่ในบัญชีธนาคารเท่าไหร่และไม่สามารถวางแผนให้มันเจริญเติบโตได้ด้วยตัวมันเองครับคุณรักเขาคุณใส่ใจเขาเขาจะเรียกพวกเข้ามาหาคุณแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณไม่ได้รักเงินคุณไม่ได้ห่วงใยเงินคุณแบบหลีกเลี่ยงที่จะเข้าใจเรื่องเงินไม่เคยดูไม่เคยจดไม่เคยบันทึกรายรับรายจ่ายสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะไม่สามารถเรียกพวกของเงินมันเข้ามาหาคุณได้เพราะคุณจะไม่รู้เลยครับว่าต่อเดือนคุณใช้เท่าไหร่ในแต่ละเดือนในแต่ละครั้งคุณต้องวางแผนการใช้ค่าใช้จ่ายของคุณได้ยังไงบ้างวิธีการจดบันทึกง่ายมากถ้าเกิดใครทำไม่เป็นรับจ่ายเหลือเขียนแค่นี้เลยวันนี้รับมาเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่จ่ายอะไรไปแล้วเหลือกี่บาทรับจ่ายเหลือคุณทำให้คุณเห็นเลยว่าเฮ้ยในแต่ละวันในแต่ละเดือนที่คุณใช้มันหมดไปกับค่าอะไรบ้างคุณรูดบัตรใบไหนไปคุณจะได้จ่ายบัตรได้ถูกต้องนี่คือสิ่งสำคัญนะเพราะหลายคนไม่เคยมีรับจ่ายเหลือและก็ใช้เงินไปแต่ละเดือนแต่ละเดือนเขาคิดว่าเงินเดือนชนเดือนดูเงินในกระเป๋าตัวเองหมดเท่าไหร่ก็หยุดใช้เมื่อนั้นและมันมีเหตุการณ์อะไรที่มันเซอร์ไพรส์ขึ้นมามันมีอะไรที่จำเป็นที่ต้องใช้ป่วยกระทันหันรถชนกระทันหันคุณพ่อคุณแม่ป่วยกระทันหันหรือญาติคุณป่วยกระทันหันสิ่งที่คุณทำคือคุณไปกู้ยืมมาและกู้แล้วก็ใช้ไม่ได้มันก็เลยผูกรัดตัวจนกลายเป็นหนี้บันทึกรายรับรายจ่ายตั้งแต่วันนี้ทำง่ายๆเลยรับจ่ายเหลือรับจ่ายเหลือรับจ่ายเหลือทั้งเดือนมาดูว่ามันหนักไปกับค่าอะไรบ้างและอะไรที่สามารถตัดค่าใช้จ่ายได้บ้างข้อต่อไปข้อที่สามครับต้องเริ่มเก็บออมต้องเริ่มมีทุนสำรองหมายความว่าวันนี้นะฮะถ้าเกิดคุณเนี่ยนะฮะอยากจะใช้ชีวิตโดยที่คุณทำงานหนักแค่ช่วงหนึ่งและตอนช่วงเกษียณคุณสามารถที่จะมีอิสรภาพทางด้านการเงินได้ไม่ต้องทำงานหนักไปทั้งชีวิตอะผมแค่อยากจะบอกว่าหลายคนเนี่ยนะฮะลองมาวางแผนเกษียณดูดีๆสิโอกาสในการที่คุณเนี่ยนะฮะหยุดทำงานแล้วก็ไม่ต้องทำงานตอนแก่เนี่ยนะฮะยิ่งยุคนี้นะคนที่อายุ สามสิบ สี่สิบ ขึ้นไปที่มาฟังอันนี้อยู่คุณลองคำนวณดีๆดิคุณไม่สามารถเกษียณได้ตอนหกสิบนะเพราะอะไรเพราะหนี้มันเยอะมากกว่าจริงไม่จริงหรือเพราะว่าคุณยังไม่มีรายได้ที่ชัดเจนเลยคนบางคนเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะมามีเงินเก็บ สำหรับหลังเกษียณได้ถ้าเกิด สามสิบ สี่สิบ คุณยังไม่เริ่มเก็บเพื่อเงินเกษียณของคุณเพื่อมองหาการลงทุนอะไรก็แล้วแต่คุณจะเป็นคนแก่ที่น่าเศร้ามากเพราะคุณจะต้องทำงานหลังขดหลังแข็งไปจนสิ้นชีวิตครับจริงไม่จริงเพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่อย่างน้อยต้องฝึกวินัยสักอย่างหนึ่งในชีวิตพื้นที่หนึ่งก็คือวินัยในการออมและนะฮะการออมเงินเงินออมของคุณเปรียบเสมือนน้ำฝนที่จะลงใจที่ทำให้จิตใจคุณชุ่มชื้นเพราะดอกเบี้ยมีค่าไม่เท่ากับกำลังใจดอกเบี้ยที่คุณได้รับจากธนาคารใช่ครับมันน้อยแต่กำลังใจที่คุณได้รับจากเงินออมก้อนนั้นนี่แหละโคตรสำคัญวันนี้คุณมีเงินแค่ห้าบาทคุณออมวันละห้าบาทก็ได้ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณไม่มีเงินพอสำหรับออมบอกเลยครับว่า mindset ที่ถูกต้องของการออมคือเก็บก่อนจ่ายถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่มัวแต่คาดหวังว่าใช้หนี้หมดหรือมีเงินเหลือแล้วค่อยออมผมจะบอกเลยครับว่าคุณคิดผิดมากๆเพราะสุดท้ายแล้วคุณจะไม่มีเงินเหลืออยู่ดีครับคุณต้องการเงินสำหรับออมไว้ตั้งแต่เงินเดือนออกเลยครับจะห้าบาทสิบบาทหนึ่งร้อยบาท หนึ่งพัน บาทต่อเดือนแล้วแต่คุณสามารถกันได้ตั้งแต่เงินเดือนมันเริ่มออกและทำไมฮะและคุณบริหารเงินออมนั้นให้งอกเงยได้ในอนาคตและเงินออมนั้นอาจจะเป็นเงินออมที่เอาไว้สำหรับฉุกเฉินในกรณีที่คุณเกิดเหตุบางสิ่งบางอย่างได้จริงไม่จริงอันที่สี่คือต้องรู้จักลงทุนคำว่าลงทุนในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นลงทุนในธุรกิจหรือลงทุนสำหรับการวางแผนการลงทุนของคุณเพื่อ passive income หรือเพื่อแผนเกษียณของคุณอะไรก็แล้วแต่การลงทุนที่ผมพูดถึงนี้คือทั้งหมดคือต้องรู้จักลงทุนวันนี้คุณอาจจะทำงานประจำและคุณอยากจะเริ่มต้นลงทุนบางสิ่งบางอย่างกับธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งผมแค่อยากจะบอกก่อนว่าการลงทุนธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งไม่ว่าจะเป็นขายออนไลน์ก็ดีทำร้านกาแฟก็ดีทำอาหารขายตอนเย็นก็ดีขายของในตลาดนัดอะไรก็แล้วแต่ก็ดีถ้าเกิดวันนี้คุณเงินยังไม่พอหรือยังไม่เพียงพอมากผมจะถามคำถามคุณหนึ่งคำถามว่าการที่คุณจะเริ่มต้นลงทุนหรือการที่คุณเริ่มต้นจะขายอะไรบางสิ่งบางอย่างสามารถเริ่มต้นโดยไม่ใช้เงินได้ไหมการมีเงินมากเหมือนโดนปีศาจสะกดนะครับสำหรับการลงทุนเพราะอะไรเพราะเวลาที่คุณมีเงินมากคุณจะใช้สมองน้อยบางคนเนี่ยนะเห็นแล้วก็รู้หรอกว่าแม่งก็ไม่ค่อยดีหรอกแต่มีเงินไงแล้วก็อยากได้ใช้อารมณ์ในการลงทุนมากกว่าตัวเลขการลงทุนแม่งต้องใช้ตัวเลขไม่ใช่อารมณ์ทำธุรกิจออนไลน์ใครบอกโอ้นั่นดีนี่ดีลงทุนเท่านั้นนี่เฮ้ยผมไม่ได้ว่านะถ้าเกิดมันทำได้มันก็ดีแต่คำถามผมคือแล้วถ้าเกิดคุณสามารถทำอะไรโดยที่ไม่ต้องเริ่มต้นลงทุนได้ไหมล่ะเพื่อพิสูจว่าคุณเอาจริงกับสิ่งนี้และแค่คุณเพิ่มทุนมันทำให้คุณระเบิดเป็นพลุเลยอะทำแบบนั้นได้ไหมถ้าทำได้นะลองดูก่อนเอาให้ดูซิว่านี่มันใช่ช่องทางของคุณนี่มันใช่จริตของคุณผมเชื่อแหละว่าถ้าเกิดใครที่ทำธุรกิจหรืออะไรแล้วแต่ถ้าคุณตั้งใจทำจริงๆอ่ะจุดประสงค์หลักจุดประสงค์แรกต้องไม่ใช่เงินจุดประสงค์หลักจุดประสงค์แรกคือ passion ที่คุณอยากทำมันก่อนจุดประสงค์หลักจุดประสงค์แรกที่คุณอยากทำเพราะคุณอยากทำและมันเป็น flow การทำงานของคุณก่อนมันตรงจริตกับคุณก่อนเห็นภาพไหมถ้ามันใช่นะและคุณเริ่มทำเงินกับมันได้โดยการลงทุนน้อยที่สุดนะแล้วถึงจุดที่บอกว่าแค่เพิ่มเงินอีกนิดนะคุณจะทำให้ธุรกิจนี้ดังเป็นพลุแตกนะเนี่ยแสดงว่าคุณมาถูกทางแล้วการที่มีเงิน เรื่องเล็กแต่การที่คุณคิดเล็กกับเรื่องใหญ่เริ่มต้นด้วยทำไมฮะพลังใจมันสมองความคิดแล้วก็การฝึกทักษะในการทำเงินก่อนที่จะต้องใช้เงินครับและข้อสุดท้ายครับข้อที่ห้าครับข้อนี้สำคัญมากๆคือเรียนรู้ทักษะการทำเงินเพิ่มครับคือผมต้องบอกเลยนะว่าทักษะการทำเงินที่คุณมีอยู่ในปัจจุบันมันอาจจะไม่สามารถทำให้คุณได้เงินหลักล้านได้หรือทักษะการทำเงินที่คุณมีในปัจจุบันนะฮะมันอาจจะไม่สามารถทำให้คุณร่ำรวยได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจำเป็นต้องพัฒนาทักษะทักษะการทำเงินของคุณให้คุณสามารถที่จะสร้างเงินหลักล้านหรือหลักหลายๆล้านได้ทักษะเดิมที่คุณมีอยู่ is okay มันดีแล้วที่คุณมีทักษะนี้และมันมีทักษะอะไรอีกล่ะที่คุณจะสามารถเพิ่มให้คุณสามารถจับเงินหลักล้านได้และมันมีทักษะอะไรล่ะที่คุณสามารถทำให้คุณทำเงินล้านหลายๆล้านและให้คุณร่ำรวยได้สักทีประเด็นคือถ้าเกิดวันนี้คุณบอกว่าฉันต้องโกออนไลน์ฉันต้องทำออนไลน์นะเออแล้วเขาทำกันยังไงอะแล้วคุณสามารถทำอะไรที่ทำเงินจากออนไลน์ได้บ้างอะไรที่เป็นทักษะที่คุณจะต้องทำคุณยังไลฟ์ไม่ได้เหรอคุณยังทำ TikTok ไม่ได้เหรอหรือคุณยังทำวิดีโอ YouTube ไม่ได้เหรอเขาทำแบบนี้แล้วเขาสามารถสร้างยอดขายกันได้ใช่ไหมอ่ะงั้นคุณต้องลองไปทำก่อนมันก็ต้องผ่านประสบการณ์ผ่านการเรียนรู้และอะไรที่คุณไม่รู้คุณก็ต้องหาเรียนรู้เพิ่มเติมถ้าทักษะอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยมีอยู่ตอนนี้มันไม่พาคุณไปถึงดวงดาวคุณต้องพัฒนาทักษะบางอย่างเพิ่มเติมเพื่อทำให้คุณไปถึงดวงดาวให้ได้สักทีครับ